แซ่บท้าลมแดด ไอซ์ อภิษฎาเผยภาพคอลเลกชันมัลดีฟทำหนุ่มๆตะลึงงัน เมื่อดาราสาวสุดเซ็กซี่อย่างไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาครับได้โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ที่ไปเที่ยวทะเลมัลดีฟลงอินสตาแกรมส่วนตัวครับเรียกว่าแซ่บเผ็ดทะเลเดือดกันเลยทีเดียวในขณะที่เพื่อนๆครับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบรวมถึงนักร้องคนดังอย่างโอ๊ตปราโมทย์ครับถึงขนาดเข้ามาอุทานคุณพระคุณเจ้ากันเลยทีเดียวนอกจากจะได้เห็นสาวไอซ์ครับในชุดว่ายน้ำสวยๆแล้วยังได้เผยให้เห็นธรรมชาติแห่งท้องทะเลครับที่งดงามเกินคำบรรยายอีกด้วยว่าแล้วก็อย่ารอช้าครับเรามีภาพสวยๆมาให้ได้ชมกันครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดเลยว่าแล้วอย่าลืมกดติดตาม super star dara ครับเพื่อที่คุณนั้นครับจะไม่ได้พลาดการอัปเดตของข่าวสารวงการบันเทิง แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ